สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับพี่ๆ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบใจว่าสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้ก็คือหมายเลขที่ ยี่สิบเก้า ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมถ้าหากดูแล้วชอบใจหมายเลขไหนก็จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับแล้วก็นะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับพี่ๆจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระเครื่องทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้เลยนะครับสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกดคูณสองให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมเนี่ยนะครับ ปู่ศุขนะครับปีสองสี่หกหกนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขหนึ่งนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเนี่ยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญพระครูวิมลคุณากรนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ งดงามแบบนี้เลยนะครับผมสวยงดงามครับ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขหนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม รูปภาพมีให้รับชมนะครับผมทุกรายการนะครับถัดมาครับผมพี่ๆเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผม เหรียญมังกรคู่นะครับมหาเศรษฐีนะครับผมรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับผมเหรียญนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองนะครับ นี่นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญมังกรคู่นะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่สองใน อี พี นี้แล้วนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญมังกรคู่นะครับหลวงปู่หมุนองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับปีสองห้าสี่สามนะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองนะครับ ใน อี พี นี้นะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นสมเด็จจิตรลดานะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่สามนะครับรายการที่สามนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จจิตรลดานะครับผมเนื้อเปียกทองนะครับ นี่นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับ พระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆ เช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับที่พี่ๆเช่าบูชาไปกันเลยนะครับผม รายการนี้เป็นรายการที่สามนะครับผมนี่นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องออกมานะครับองค์นี้นะครับจะมีสององค์นะครับพี่ๆจะเป็นปู่เอี่ยมกับปู่โต๊ะนะครับเดี๋ยวผมเอาหลวงปู่เอี่ยมให้ดูกันก่อนนะครับผมได้มาพร้อมกับเอ่อเป็นกรอบประกาศนียบัตรกรอบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่นะครับผมท่านใดเช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเก็บกรอบสักครู่นะครับแล้วก็จะลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชม องค์พระกันนะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขที่สี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหลังยันสี่หมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้นะครับผม หากท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับผมติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ ที่สี่แล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมดูผิวกันนะครับ วัดหนังหลังยันสี่รุ่นแรกนะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ สี่ ใน อี พี นี้นะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมผมขออนุญาตนะครับนำกรอบออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนี่นะครับ อี พี นี้มีมาแบ่งปันสององค์นะครับพี่ๆนะครับจะเป็นปู่เอี่ยมแล้วก็ปู่โต๊ะนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับผมเป็นประเภทเหรียญยอดนิยมนะครับผมนี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมถ้าหากท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกรอบไม้แบบนี้เลยนะครับผมที่ผมได้มาจากเจ้าของเดิมนะครับแล้วก็จะนำองค์พระออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับเหรียญปู่โต๊ะหมายเลขที่ห้านะครับผมเนี่ยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเนี่ยนะครับมาที่พร้อมที่เก็บแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรุ่นเยือนอินเดียนะครับพี่ๆปีหนึ่งเก้านะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรุ่นเยือนอินเดียนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมนี่นะครับ หากท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าชอบใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับผมรูปภาพก็มีให้รับชมทุกรายการเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมนี่นะครับแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับผม องค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆดูเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จองค์นี้กันนะครับ สภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่ หกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมรายการที่หกแล้วนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดวัดปราสาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับผมเนี่ยนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับนะครับผมพระหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดปราสาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สี่ ร้อยห้าสิบ นะครับผมองค์นี้นะครับดูเนื้อหามวลสารกันชัดๆเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับหรือว่าถูกใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมาครับผมอันนี้จะเป็นนะครับพ่อทวดนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปีศูนย์แปดนะครับพี่ๆอ่านี้น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับผมองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นพิมพ์ผ่าปากนะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหมายเลขที่เก้านี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับ สอบถามผมเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอเลยนะครับผมนี่นะครับ รูปภาพก็มีให้รับชมกันนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ตำหนินะครับพี่ๆจะเป็นเงานะครับผมของไฟนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ก็สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขเก้านะครับสามร้อยนะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นมีดหลวงพ่อเดิมหมายเลขที่สิบนะครับผมรายการนี้นะครับผมสำหรับปากกาหมอนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับรายการหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมด้ามนี้นะครับ นี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆ อันนี้กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูปากกาหมอด้ามนี้กันนะครับผมนี่นะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้จะเป็น ของหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผม สามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับพี่ๆแต่ละรายการนะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมวัดบ้านไร่รุ่นสร้างบารมีปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับเหรียญนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับพี่ๆนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ถัดมาครับผมอันนี้จะเป็นนะครับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมรุ่นรวยพันล้านนะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับผมรุ่นรวยพันล้านนะครับพี่ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆวัดตะโกนะครับผมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ต่อโค้ดหมายเลขสามเก้าแปดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยงดงามนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถัดมาครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดเบตงนะครับพี่ๆหมายเลขสิบสามนะครับองค์นี้สามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดเบตงนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ พ่อทวดเบตงนะครับผมหมายเลขที่สิบสามนี้แล้วนะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผมลงกล้องไว้ให้ดูอย่างชัดๆเลยนะครับอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆสำหรับพ่อทวดเบตงนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสิบสี่นะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับนะครับผมพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่องค์นี้นะครับผม ท่านใดสนใจหรือว่าชอบใจนะครับ สอบถามกระผมเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นปากกาหมอนะครับผมหรือว่ามีดหมอหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ สิบห้าแล้วนะครับผมรายการนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระนำด้ามปากกานะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมเนี่ยนะครับ สำหรับปากกาหมอนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมวัด โคสิตารามนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รอยจานด้านในนะครับผมเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูตรงด้ามปากกากันนะครับผมว่า รายละเอียดนะครับผมสวยๆเดิมๆแค่ไหนนะครับผมเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับพี่ๆหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับ รายการนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ สิบห้า ใน อี พี นี้แล้วนะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าชอบใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบหกนะครับอันนี้จะเป็นเต่ารุ่นสุขใจหลวงปู่หลิวนะครับเต่าองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเต่านะครับ รุ่นสุขใจนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเต่าหลวงปู่หลิวหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบหกใน อี พี นี้แล้วนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดนะครับถูกใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อรวยนะครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นกฐินนะครับพี่ๆหลวงพ่อรวยรุ่นกฐินปีสองห้าห้าแปดนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผมนี่นะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเหรียญกฐินปีห้าแปดนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยเดิมทุกรายการนะครับพี่ๆนี่นะครับปีสองห้าห้าแปดนะครับผมเหรียญกฐินนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับผมปาวโรหมายเลขสิบแปดแล้วนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโรนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เหรียญฉลองกุฏินะครับผมอายุนะครับผมเนี่ยนะครับเก้าสิบแปดปีนะครับผมเหรียญปู่แพ้วปาวโรนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับลาผลพูนทวีนะครับ วัดรังหมันนะครับผมอำเภอกำแพงแสนนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบ เก้านะครับผมองค์นี้นะครับเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนิดนึงนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับรายการที่สิบเก้านะครับท่านใดถูกใจก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี กันด้วยนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตานะครับผมพัมพการนะครับปิดตาองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับ พังพการนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม รายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผม ถัดมาครับผมจะเป็นนะครับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมหลวงพ่อดูวัดสาแกปลุกเสกนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมหลวงพ่อดูวัดสาแกปลุกเสกนะครับองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปีสามสองนะครับ พระพรหมปัญโยนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ดูวัดสาแกปลุกเสกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญอาจารย์โง่กิมโคยนะครับผมหรือว่าอาแปะลงสีนั่นเองนะครับปีหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ เหรียญนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญอาแปะลงสีนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับพี่ๆหรือว่ารุ่นแรกวัดศาลเจ้านะครับผมหมายเลขนี้นะครับ อาจารย์โง่กิมโคยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับฉลองอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ เปิดแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสององค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามครับอันนี้จะเป็นนะครับผม สมเด็จนะครับผมเก้าชั้นนะครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จเก้าชั้นนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามครับ สี่ร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับอันนี้จะเป็นเหรียญปู่ทิมนั่งพานนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับองค์นี้ก็สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับ หลวงปู่ทิมนั่งพานนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมเนี่ยนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผม อี พี นี้นะครับมีทั้งหมดยี่สิบเก้ารายการนะครับพี่ๆเหลืออีกเพียงห้ารายการนะครับผม หากสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหมายเลขไหนหรือว่ารายการไหนก็สอบถามมาที่ ไลน์ แอดได้เลยนะครับพี่ๆถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมรุ่นแรกปีศูนย์เจ็ดนะครับผมเหรียญนี้สามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบห้านี้นะครับผม สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม สามร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ นี่นะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับ รุ่นแรกนะครับผม สามร้อยห้าสิบ นะครับผมเหรียญนี้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นเหรียญจิโกปุโตะนะครับ หรือว่าเหรียญกลมหลวงปู่โตะรุ่นสองนะครับผมปีสองห้าหนึ่งสองนะครับ เหรียญนี้นะครับผม สี่ร้อย บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญจิโกนะครับหลวงปู่โตะนะครับผมวัดประดู่ชิมพีนะครับ นี่นะครับผมหรือว่าพระครูวิริยกิตินั่นเองนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ปีพศนะครับผมสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับรายการที่ยี่สิบหกนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยงดงามมากๆนะครับองค์นี้นะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญจิโกหลวงปู่โตะองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพระครูยานวิลาสนะครับ เหรียญนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อแดงนะครับผมรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ากรอบเก่ามากนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับสามร้อยห้าสิบนะครับถัดมาครับผมจะเป็นพระจันลอยหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแปดนี้นะครับผมสำหรับ จันลอยนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับรายการที่ยี่สิบแปดนี้แล้วนะครับผม นี่นะครับพี่ๆถูกใจอย่างไรนะครับติดต่อสอบถามกระผมเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะครับผมรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับ จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับผมแล้วก็หลวงพ่อท่านคล้ายนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบเก้านี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ปีสองสี่แปดสามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอด หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนไปนะครับก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ